สุดอลังการแฟนคลับจัดใหญ่ HBD ตรีชัยณรงค์ เปย์พวงมาลัยเงินสดทะลุหลักล้าน และล่าสุดกับงานตรี Birthday Fan Meet Concert ที่เจ้าตัวตรีชัยณรงค์จัดขึ้นเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าอายุครบ สามสิบห้า ปี แต่ที่ต้องตะลึงขนลุกคงหนีไม่พ้นมาลัยธนบัตร ที่แฟนคลับสรรสร้างดีไซน์ขึ้นมามอบให้กับศิลปินอันเป็นที่รัก จนล้นตัวหนุ่มตรี ซึ่งรวมๆแล้วมีมูลค่ากว่าล้านบาท ตำนานบทใหม่แฟนคลับเปหนักของมาลัยเงินหลักล้านฉลองวันเกิดให้กับตรีชัยณรงค์ค่ะ บอกเลยว่าใครเห็นก็ต้องถึงขั้นตาลุกวาวกันเลยทีเดียวค่ะกับงานฉลองวันคล้ายวันเกิดของศิลปินลูกทุ่งขวัญใจแฟนคลับ ตรีชัยณรงค์ถ้าเอ่ยถึงชื่อนี้แน่นอนว่าจะนึกถึงภาพมาลัยธนบัตรอัดแน่นคองจนล้นคอค่ะและล่าสุดกับงานตรี Birthday Fan Meet Concert ที่เจ้าตัวตรีชัยณรงค์จัดขึ้นเพื่อฉลองวันคล้ายวันเกิดล่วงหน้าอายุครบ สามสิบห้า ปี กับบรรดาแม่ๆ พี่ๆ น้องๆ แฟนคลับ ที่สนับสนุนและ support กันตลอดมา ซึ่งบรรยากาศอบอุ่นและสนุกสนานเป็นอย่างมาก เพราะมีศิลปินน้องรักเวียงนฤมลที่มาสร้างสีสันภายในงาน แต่ที่ต้องตะลึงขนลุกคงหนีไม่พ้นมาลัยธนบัตร ที่แฟนคลับสรรสร้างดีไซน์ขึ้นมามอบให้กับศิลปินอันเป็นที่รัก จนล้นตัวหนุ่มตรี ซึ่งรวมๆแล้วมีมูลค่ากว่าล้านบาท ขณะเดียวกันค่ะตรีชัยณรงค์ก็ยังได้กล่าวข้อความซึ้งๆถึงแฟนๆของเจ้าตัวด้วยว่า ตรีขอขอบคุณแม่ๆแฟนคลับคนรักตรีทุกคนที่มาร่วมงานวันเกิดของตรีในปีนี้นะครับ เป็นอีกปีที่ตรีมีความสุขมากๆ เห็นรอยยิ้มของทุกคนทำให้ตรีและทีมงานที่เตรียมงานมีความสุขตามไปด้วยเลยครับ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยและของขวัญที่มอบให้ ซึ่งหลายคนมาไม่ได้ก็ยังฝากมาให้ตรีอีกด้วย จริงๆแล้วสิ่งที่มีค่าสำหรับงานวันนี้ คือได้เห็นแฟนคลับมารวมตัวกันก็เพียงพอแล้วครับสำหรับตรีต้องขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจครับ บอกเลยค่ะงานนี้ทำเอาคนฮือฮากันเป็นอย่างมาก ชาวเน็ตบางส่วนถึงขั้นกับต้องบอกว่าขอไปซ้อมร้องเพลงเพื่อเตรียมตัวเป็นนักร้องแบบหนุ่มตรีกันบ้างเลยล่ะค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ